ครับผมนายอัครพัฒน์ ดวงวิเชียรจะมาทำการทดลองที่ 7 นะครับ การควบคุมระดับน้ำ Water Tower Level Control นะครับ
กูมองไม่เห็นกู
นี่ก็จะเป็น หลักการทำงานนะครับ เรามาทำการเปิดโปรแกรม CX Programmer ที่เราได้เขียนวงจรไว้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวงจร ladder นะครับ เราก็เข้าไปที่ CX Designer นะครับ นี่ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราได้ทำการเขียนไว้แล้ว เราก็ทำการ test นะครับ
เฮ้ยกูเห็นอาจารย์เกษตรบอกของอยู่ตรงไหน ไม่รู้ครับ กูบอกในไลน์ เขียนแต่เช้าแล้ว
ในตอนแรกนะครับ ถังล่างไม่มีน้ำ ถังบนไม่มีน้ำ คือ S4 on แล้วก็ S2 on ครับ S1 และ S3 จะ off พอวาล์วจะเปิดเติมน้ำเข้าถังล่างได้พอประมาณ S4 ก็จะ off ครับ ปั๊มก็จะทำงานสูบน้ำขึ้น และเมื่อถังบนมีน้ำนะครับ S2 ก็จะ off ปั๊มก็ยังคงทำงานต่อไป เมื่อน้ำในถังเต็ม S1 ก็จะ on ปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับ ในขณะเดียวกันถังล่างถูกเติมน้ำจนเต็ม S3 on วาล์วก็จะปิดไม่เติมน้ำเข้าถังล่าง เมื่อถังบนน้ำถูกนำไปใช้ S1 off ปั๊มก็ยังคงไม่ปั๊มน้ำขึ้นบนถังบน จะเริ่มปั๊มก็ต่อเมื่อน้ำอยู่ในระดับต่ำสุด คือ S2 on นะครับ ในลักษณะเดียวกันเมื่อถังล่างถูกปั๊มน้ำออกไป ระดับน้ำลดลง S3 off วาล์วจะยังไม่เติมน้ำจนกว่าระดับจะมาอยู่ในตำแหน่งต่ำสุดคือ S4 on วาล์วก็จะเติมน้ำเข้ามานะครับ การทำงานก็จะหมุนเวียนตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ